สวัสดีครับผมจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ วันนี้ที่กุดชุมนะครับ อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ ตอนนี้เวทีแสงสีเสียงทุกระบบเราพร้อมแล้วนะฮะ สิเป็นคือจังคนนอนบ่ท่านตื่นแน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมพาลงไปดูด้านล่างนะครับ วันนี้ที่ยโสธรนะฮะแล้วก็พิเศษพร้อม สอดแจ้งซึ่งบอกได้เลยว่าในพื้นที่อื่นๆยังเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ที่ยโสธรได้โดยเฉพาะคืนนี้ อันดับแรกทุกคนที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้กรุณากดแชร์ให้ผมครับผม ครับขอพลังแชร์นะครับจากแฟนคลับทุกๆบ้านครับ <laughs> ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ โอ้พี่น้องมาเจอยูทูบเบอร์
เออกุดชุ่ม พี่น้องแถวไส้มูนแถวยโสอุบลอำนาจ
เอาคือเสียงเพิ่นมาแตะไกลแท้
เอามาหลบเสียง โอ้ยมาพอดาราท่านหนึ่ง
<laughs>
ดารายูทูบเบอร์
คือจ่องใหญ่เท
พี่น้องมีความรู้สึกว่าแบบ ไอ้เจ้าว่าข่อยอ้วนบ่
ฮะ
เจ้าว่าข่อยอ้วนบ่
บ่เป็นเจะนอนตื่นไหมติเจ้าหน้าเต็ม
เออ หน้าข่อยคือจังซี่
บ่ โอ้ย นี่ได้อพี่น้องอันนี้คือหน้าที่ว่าการครับพี่น้อง
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าที่ว่าการ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ว่าการนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนี้ใช่ไหมครับเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่ฮะเล่นอยู่หน้าที่ว่าการเลยนะครับ งานบุญคุณล้านบุญกุมเขาใหญ่ พลังแชร์นะครับผมพลังแชร์ครับ ผู้ใดแชร์หลาย ผู้ใดแชร์หลายฮักหลายผู้ใดแชร์หน่อยก็ฮักคือเก่า <laughs> เนี่ยครับพี่น้องเริ่มมาปูสาดปูเสื่อละมีเสื่อจองหน้าเวทีแล้วนะครับ อยากไปเด้มือแรงมี อันนี้พร้อมครับเดี๋ยวผมพายางออกไปเบิ่งกดแชร์แล้วคุณยโสธรครับ พี่น้องยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ มาเด้อครับมือแรงครับผมงานบุญคูณลานนะครับ บุญกลุ่มเขาใหญ่ ของพี่น้องอำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธร อยู่หน้าที่ว่าการเลยนะครับ อยู่หน้าที่ว่าการเลยครับผม เดี๋ยวผมพาออกไปเบิ่งปราสาทเขาตอนนี้เพิ่นกำลังแห่ครับ ตำบลกุดชุมพัฒนาตำนาน ข้าวอินทรีย์ เนี่ยฮะอันนี้หุ่นฟางครับ หุ่นฟางครับผม ครับผม ตำบลหนองหมี
นี่บอกมาล่างบ่อย
อ่า อากาศดีหลายครับตอนนี้ อยู่บ้านเฮาอากาศบ่ร้อนบ่หนาว ครับพี่น้องครับมือแรงนะครับเรามาเจอกันที่นี่นะครับหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับเริ่มทำการแสดงประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับหอดสอดแจ้งโอ้ยเข้าได้บ่น้องบัง โอเคครับพี่น้องสดๆเลยนะครับอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับทำการแสดงกันอย่างแน่นอนช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ